นางงามเจอบักอึใหญ่นะคะ back side in the back side นะคะ big มากนะคะท่านผู้ชมพามาดูค่ะพามาดูค่ะเลิศเลิศเอาไปกินกันทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ <laughs> ว้าวลูกใหญ่มากดูดิโอ้ต้องขยายลงนะคะเพราะว่าไม่งั้นมองไม่เห็นนะคะลูกใหญ่มากเลยพี่น้องนี่ก็คือบักอึยักษ์แห่งประเทศเบลเยียมพี่น้องจ๋ามีที่เดียวในประเทศเบลเยียมส่วนมากก็จะมีที่อเมริกาแล้วก็ที่ยุโรปที่ยุโรปก็จะเป็นเบอร์อันนี้เบอร์38คำโคสใหญ่มากนะฮะเขาจะตบให้ดูแข็งเหมือนไม้เลยอ่ะท่านผู้ชมนะดูกันเดี๋ยวเขาจะชั่งว่าคนไหนจะชนะเดี๋ยวพี่น้องจะค่อยก็คงไม่รอจนค่ำหรอกนะไปดูกันว้าวเรามาเจอบักอึยักษ์พี่น้องจ๋ามาดูนะว่าลูกไหนใหญ่ที่สุดอู้ลูกนี้ใหญ่สุดนี่ลูกนี้ใหญ่สุดเลยนี่ท่านผู้ชมมาเจอลูกใหญ่แล้วลูกใหญ่ยักษ์ล่ำบึกเลยเด็กน้อยกรีดกราดมากเลยว้าวลูกใหญ่มากดูดิโอ้ต้องขยายลงนะคะเพราะว่าไม่งั้นมองไม่เห็นนะคะลูกใหญ่มากเลยป้าฝาคือรอแทบฝานี่พี่น้องใหญ่แห้งเดี๋ยวจะตบให้ดูนะลูกใหญ่มากอุ้ยแข็งปึกๆเลยอ่ะตบไม่ได้ยินเสียงเลยอ่ะเลิศมากเลยอ่ะลูกใหญ่ฮัลโหลนี่เห็นไหมสวยๆเลยลูกทงเทงของกินเยอะแยะมากมายเลยน่าอร่อยจังเลยท่านผู้ชม